ชีวิตตอนนี้ชักมันเหมือนแบบตอนนี้หลายๆคนมีแต่ปัญหา
ติดติดขัดขัด
ให้ไปสังเกตจุดตรงไหนของบ้านหรือให้ไปทำยังไงได้บ้าง
อาจารย์จะแนะนำเป็นเรื่องของบุญดีกว่าเพราะบุญเนี่ยสากลมากเลยนะฮะอย่างแรกเนี่ยคุณอยู่บ้านมาไอ้ตรงนี้มันเริ่มติดติดขัดขัดเริ่มไม่ดีอะไรเงี้ยเราลองดูตัวเองว่าเฮ้ยช่วงนี้ใจเราหงุดหงิดไหมช่วงนี้เราทำอะไรที่มันเป็นกรรมไม่ดีไหมปากเราไม่ดีหรือ
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เปล่าเราพูดจาไม่ดีหรือเปล่าเพ้ราะจริงๆเนี่ยกรรมอย่างหนึ่ง
อุ ย หลอกด่าพิธีกรหรือเปล่าครับ
<laughs> อันนี้เขาแนะให้คนทางบ้าน
อ๋อเขาแนะ
อ๋อแนะ
ดูสิ
โอเคค่ะ
อ่ะต่อค่ะอาจารย์
อาจารย์พูดต่อครับ
ครับ อาจารย์ตกใจเลยอ่ะ ก็ไปดูใจเราเองก่อนตรงนี้นะฮะแล้วอย่างหนึ่งที่ทำได้เลยทันทีถ้าคุณพ่อคุณแม่อยู่ไปกราบเท้าเลยเอาน้ำล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่อะไรไม่ดีขออโหสิกรรมก่อนเอาน้ำล้างเท้ามาพรมที่ที่บ้านก่อนนี่แหละเดี๋ยวมันค่อยๆดีขึ้นมาเอง
ครับ
ตอนนี้ถ้าสมมติรู้สึกว่าโอ้โหป่วยรักษายังไงก็ไม่หายอะไรยังไงบ้างอะ
อาจารย์จะแนะนำว่าคนเราอยากจะต่อชะตาเนี่ยบางทีไปนอนโลงบ้างอะไรบ้างที่เราเห็นทั่วไปง่ายง่ายได้บุญเลยแล้วเรื่องจริงอยู่ในพระไตรปิฎกเลยการที่เราจะต่อชะตาให้ตัวเองเราต้องไปต่อชีวิตให้ผู้อื่นหนึ่งเลยนะฮะ
ปล่อยปลา
ไม่ใช่ ตอนนี้ที่ศิริราชมีสร้างตึกโรงพยาบาลอยู่
อืม
นะฮะ ไปทำบุญ ให้ทำบุญโดยลงท้ายเศษเท่ากับความสูงเหมือนคนโบราณเรียกว่าทำบุญเท่าตัว
ครับ
ไปทำบุญที่โรงพยาบาลศิริราช
ฮะ
และอธิษฐานว่าปัจจัยนี้เป็นของข้าพเจ้าโดยบริสุทธิ์จงไปยังประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นเทิน
อืมฮึ
ประเด็นที่1 2สิ่งมีชีวิตต่างๆสิ่งหนึ่งที่มีอายุยืนยาวแล้วมนุษย์มองข้ามที่สุดแต่ในพระพุทธศาสนาสอนว่ามีชีวิตอยู่จริงมีการเวียนว่ายตายเกิดจากสิ่งนี้ด้วย
ฮะ
การปลูกต้นไม้
เอาไปปลูกต้นไม้ในวัดเหรอ
อ๋อ
ปลูกป่า
นี่ไงพี่โจอีบอยไง
อ๋อโจ
ปลูก
กำลังปลูก
อีบอย
ป่า
ป่าไงกำลังปลูกป่า
ปลูกป่า
ปลูกแล้วเป็นต้นกัน
เพราะอย่าลืมนะฮะว่าต้นไม้ใหญ่ๆอย่างต้นสักต้นอะไรก็แล้วแต่เงี้ยอายุเขาเป็นร้อยปี
ครับผม
ดังนั้นเราไปต่ออายุให้เขาก็เหมือนกับต่อชะตาให้เราเนี่ยเป็นบุญอย่างง่ายๆปลูกที่ไหนก็ได้แต่เป็นที่ที่มันจะต้องเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมนะฮะ
อืม โอเค
เพราะฉะนั้นเป็นง่ายๆที่คุณทำกันได้นี่แหละ
ถูกต้องครับ